กลับมาหวานคืนจอให้แฟนคลับได้ฟินตัวแตกกับคู่จิ้นเกรทวรินทรแมทภีรนีย์ในละครรักต้องอุ้มที่ต้องมารักรักหลบหลบในฉากกุ๊กกิ๊กในร้านดอกไม้ เพราะมีตัวจี๊ดอย่างคุณย่าตุ๊กดวงตามหาประลัยวิ่งฝ่าผู้คนมาคอยสังเกตการขัดขวาง ฉากนี้ทั้งคู่ต้องหลบซ่อนตัวไม่ให้คุณย่าเห็น แต่หนุ่มหล่อยอดนักบินอย่างเฮียเกรทเกิดอาการ overacting สาวแตกสุดพลังเมื่อต้องเจอกับรถด่วนตัวเป็นๆที่เดินดึบๆโผล่มาจากยอดดอกไม้ ซึ่งพระเอกเกรทยอมรับว่าเป็นฉากที่ดึงพลังตัวเองออกมาหมดตัวเลยล่ะค่ะตัวเอง
คือปกติเรื่องอื่น พระเอกจะขึงจะขึงผู้หญิงแต่อันนี้
แต่นี้ฉากนี้เราโดนขึงกลัวหนอนครับจริงชีวิตจริงไม่กลัวเท่าไหร่กินได้เมื่อกี้แมทยังจะกินอยู่เลยเนาะ
ผู้หญิงจะขึง จะกินสดๆเลยค่ะ
แหม
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะฉากนี้เป็นฉากที่น่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็ตลกด้วยค่ะ
เยี่ยมมาก
ของเรื่องรักต้องอุ้มนะคะ แล้วก็ฝากติดตามฉากอื่นๆด้วย เพราะว่าต้องมีอะไรน่ารักน่ารักกับน้องด้วยกับน้องน้องตาหนูค่ะ
อ่าน้องเทร
ก็ดูแล้วสดใสแน่นอนค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ครับผมประมาณนี้ครับครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งให้หัวใจเต้นเป็นปกติ แล้วกลับมาอัปเดตกันต่อกับข่าวบันเทิงสนุกๆค่ะ